อ้าว เปิดตัวกันมาอย่างนี้ก็รู้ได้เลยทันทีครับว่าสายทำกินแน่นอน วัยรุ่นกระบะซิ่งนี่ฮะกับเจ้าคันนี้เลย Isuzu Spark สองจุดห้า ดีเซล ปี สองพันสิบสอง ติดตั้งคอกเตี้ยพร้อมรับงานครับมาพร้อมกับล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบแปด จัดทรงซิ่งซิ่งสวยๆครับคันนี้ พร้อมรับงานพร้อมซิ่งพร้อมออกอาละวาดนี่ฮะ คันนี้ไม่แพงครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดูฮะ สวยๆเลยฮะเครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆคานเดิมฮะ ฝากระโปรงเดิมฮะสติกเกอร์ยังอยู่ นี่ฮะดูภายในกันบ้างภายในเป็นเบาะหนังสีเทาครับภายในสะอาด สวยๆเลยครับคันนี้ใช้งานยาวๆ ผ่อนไม่แพงครับคันนี้ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองฮะสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ